ก่อน ตุงตุงตุงพี่ชเวงศักดิ์โปรดทราบขณะนี้เปลวขยีมารออยู่ที่หน้าบ้านแล้วค่ะตุงตุงตุง
ดัง
ตุงตุงตุงโปรดทราบหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถให้บริการทางเพศได้ขณะนี้เดี๋ยวติดต่อหลังลิเกเลิกตุงตุง
ไอ้บ้าพูดจาน่าเกลียด
ได้ยินไหมล่ะ
ได้ยินดีว่าดังตุ้งนะถ้าดังตุ๊ดนะเจอกูแน่ ไม่ปล่อยไว้หรอก
เสียงมาแล้วเนี่ยคนเดิมเลย
เสียงเนี้ยคุ้นๆเลยล่ะคงจะใช่
ช่วยที ช่วยทีไปบอกว่าผมไม่อยู่
ให้ไปบอกว่าเธอไม่อยู่ใช่
ใช่
เบื่อเบื่อเกลียดเกลียดเป็นผู้หญิงยิงเรือมาหาผู้ชายถึงที่
ผม
เกลียด
ผมก็เริ่มผมก็เริ่มเบลอเริ่มเกลียดแล้วล่ะ
เกลียดอะไร
เกลียดมัน
เกลียดพี่นั่นแหละ แหมจริตเยอะเหลือเกิน
น้องโบมน้องโบมนานๆเลยครับ
มาวันแรกเริ่มเกลียดกันซะแล้ว
ตายแล้วบ่นจังเลยเบื่ออย่างงู้นเกลียดอย่างนี้จะเก็บไว้กินเองนะสิอดิเทพอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่เล็กนะครับ
ปากดีเหลือเกินไม่อยากจะด่าเลยน้องผัวเนี่ย
พูดจาน่าเกลียดถามเขาสักคำไม่ยัง
ไอ้คำพูดน่ะมันไม่น่าเกลียดแต่หน้ากูน่าเกลียด มันจะเยอะไปไหม
ตายแล้วพี่
ยังไม่ตาย
ตายสิดูสินะไม่ตายแล้วอะไรเกาะอยู่บนจมูกพี่อ่ะไม่ตายแล้ว มันหน้าพี่อ่ะว้าข้างคกข้างคกใช่เลย
เดี๋ยว เด็กเปรต ข้างคอกที่ไหนแล้วจมูกกู
หูตายแล้วทำไมมัน
ตกใจเลยนึกว่ามี
นี่ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ไม่เคยเจอของใหญ่ๆไม่เคยเห็นไง
นี่สงสัยจะไปทำศัลยกรรมมาใช่ไหมล่ะ
รู้ได้ไง
นี่ปกตินะเขาทำอย่างนี้พี่ทำอย่างนี้ไง
บางคนเขาทำแนวตั้งแต่กูทำแนวขวาง
นี่
จบนะใครเป็นหนี้จ๊ะ
ไม่มีหรอกจ้ะมันคือคำอุทาน
หลัง
ใช่ที่มาวันนี้มาหาพี่ชเวงศักดิ์อยู่มะ
ไม่อยู่
ไปไหน
นั่งข้างใน
เฮ้ย นี่ ถามว่าพี่ชเวงศักดิ์อยู่มะ
ไม่อยู่
ไปไหน
นั่งข้างใน
แน่ ฉันถามเนี่ยว่าพี่ชเวงศักดิ์อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไปไหน
นั่งใน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
จะไล่อะไรนักหนา
พี่ด่าฉันเหรอ
ไม่ได้ด่า เหรอ
แล้วไปไม่คุยกับแกแล้วเสียเส้นไอ้ตาแม็กแตดหมด
โอ้เส้นอะไรของมันวะ
พี่ชเวงสวัสดีค่ะพี
โอ้โหโอ้โหไอ้ตูดเป็น่ตูด
ดูสิเนี่ยผู้ชายอะไรอ่ะจะมองทางซ้ายก็หล่อจะมองทางขวาก็หล่อมองตรงไหนก็ดูดีดูดีไปหมดเลยอ่ะ
แล้วเล่นลำบาก เออ เล่นอะไรอะเกรงเกรงใจคนอาศัยเดินตามมาด้วยสิ เออและอีกอย่างมันไม่ได้พูดอะไรเลยที่หลังชวนมันคุยด้วย
นี่เขามีบทนะเนี่ย
ฮะ
เขามีบท
บทอะไร
นางห้าม
ห้ามยังไงวะ
ห้ามไม่ต้องออกมาใช่ไหม
ห้ามพูดห้ามเล่นห้ามอะไรเลยยืนเฉย
นี่ สั่งว่าอะไร
เออก็บอกว่าไม่อยู่ไม่อยู่ไง
แล้วไปไหน
ก็บอกไม่อยู่ไปก็นั่งไง
โอ้โห
ก็พูดอย่าง
ไม่
อื้อหือ
เงี้ย
ไม่ได้เรื่องเลยนี่ เพลขยี
จ๋า
เป็นสาวเป็นนางเนี่ย
ใช่
มาหาพี่เช่นนี้มันไม่ถูกต้อง
โอ้
นี่
นี่เป็นอะไร
เออพี่คะ พี่บูมทำไมไม่ติดว่าเป็นน้องผัวนะโดนทีบอีกแล้ว มันเกินไป
แหม
มันมันเป็นการแสดง
แหม
หลอกการแสดงหรือสันดานถามสิ
เออ
ว่าฉันจังเลยอยู่ข้างหลังโรงพี่เป็นคนสอนฉันเองนะ
เอออ้าว
อ้าวซวยเลยกู
นี่
ได้ได้เลือดกูไปเยอะนี่
นี่เขาสอนมาใช่ไหม
สอนมาเต็มๆเลยอ่ะ
เจ้าเป็นอะไรที่โดนตัวเจ้านิดหน่อย
ก็ฉันเป็นผู้หญิงยิงเรือฉันอายนี่พี่รู้หรือเปล่าฉันน่ะอยากมาหาพี่ทุกวันเลยนะแต่ฉันก็ไม่อยากมาเพราะว่าอะไรรู้มา
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าฉันกลัวหน้าพี่คนนั้นน่ะ หน้าเหมือนสิงโตเฝ้าโบสถ์ยังไงก็ไม่รู้
โอ้โห
อย่าขย้ำแม่คอขาดเลยนะก่อน
มึงนี่โหดร้ายเนาะ
นั่นหัวหรือว่าบาทพระก็ไม่รู้นะ
นี่
นี่ปากดีพูดจาอะไรดูมั่งทรงนี้ทั้งกุฏิเลยนะมึง เล่นอะไรดูด้วย
สนุกกันใหญ่เลยเห็นเป็นของเล่นเลยเล่นกันใหญ่เลย
น่ารักเหมือนโดเรมอนดี
ยอดพระป่าคืนนี้ได้ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนะครับขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ร่วมกันทำบุญมานะครับ
จะมาหาพี่เนี่ย มีเรื่องสำคัญใช่ไหม
มีสิจ๊ะ
เรื่องอะไรไหนบอกมาสิถ้าเกิดบอกแล้วก็กลับไปถ้าใครไม่เห็นเข้าเนี่ยมันจะน่าเกลียดใช่ไหม
ใช่
นี่มาบ้านผู้ชายเป็นผู้หญิงแท้ๆเนี่ย
เออ
แน่ฉันเป็นผู้หญิงฉันไม่เห็นจะต้องแคร์อะไรเลยที่ฉันมาวันเนี้ยฉันน่ะไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวคอก็แห้งรู้สึกอยากอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะ
อยากอะไรสักอย่างเจ้าอยากกินอะไรกินน้ำหรือเปล่า
นี่ฉันไม่อยากกินน้ำหรอกฉันอยากกินเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยมองต่ำ
เนี่ย
อะไรกินเนี่ย
เนี่ย
อะไรเหรอ
ก็แบบ ไอติมไงฉันรู้ว่าพี่มีไอติมมาก
ไหน ไอติม
น่า
โอ้ยกินไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ละลายหมดแล้ว
ถ้าไอติมของพี่ละลายเอามาฝากแช่ช่องฟิตของน้องรับรองแข็งปัง
เฮ้ย รีบเอาไอติมมึงแช่ไปเลย
ทำไม
กูจะได้ฝากปีโป้สักอันนึง
มีช่องฟิตเลยนะ
ใช่
มาขอฝากแช่ถั่วดำสักแท่งเถอะ
โอ้ยไอ้บ้าของแกนะปีโป้เหี่ยวแล้วนะเซ
มันว่าใคร
มีธุระสำคัญก็บอกมาอย่าพูดอ้อมค้อมพูดกับพี่นี่มันมีเรื่องอะไร
ที่ฉันมาวันนี้ฉันพูดตรงๆไว้แล้วกันว่าฉันรักพี่ฉันอยากได้พี่เป็นผัวจ้ะ
เทวขยี พูดจาน่าเกลียดพี่มีคนรักอยู่แล้วคือสีเมืองพี่คนรักเจ้าไม่ได้เจ้ากลับไปเถอะพี่ขอร้องกลับไป
จะทำยังไงดีนะ
ตายแล้ว
ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ
ออกไป
จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องบอกว่ารักว่าชอบเธอมากันเลยนี่ฉันจะทำยังไง ทำยังไงกันดี
ไม่รับอ่ะ
ให้มีเพียงใจ
อยู่ในหน้าที่
เธอ
ไม่หยุดด้วย
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไง
ออกไป
โอ้โหทะลุซะด้วย
ดีนะ
โอ้ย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 ค่อยๆผลักหน่อย ผลักแรงเดี๋ยวซี่โครงหัก
กลับไปซะ
ลูกใครที่ไหนทำไมเนียบหนิงหล่อจุงฟงเฟงหน้าฟัน ไม่กลัวเสียฟอร์มจะยอมให้ฟาด
โอ้โห
จะไม่ให้ขาดสุขี ถ้ารักอัญมณี อย่าหนีเลยนะ จะให้ดู อัญมณี
โอ้โห
มีหรือเปล่า
มีแต่ไม่กล้าโชว์
ของไม่ดีนะสิ
ดีแล้วเก็บไว้
สองเรานี้เป็นพี่น้อง
ออกจะสวย
อย่าให้ใครมองเหมือนหมา
ใช่
ใจ รักกันพี่นั้นไม่กล้า มันไม่ งามหน้าเลยนี่ อย่าทำแบบนี้ กับพี่เลยน้อง
ทำไม
แม่รู้พี่ต้อง ถูกตี
โห จะกลัวทำไมฮะ ยอมซะเถอะ
พี่ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมฉันปั้มนะ
หยุดนะเวขยีบอกให้หยุด
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นผู้หญิงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
แหม่ป้าป้า
โอ้ย หนีหนี โอ้ย โอ้ยหนี มาได้กูเอง
เฮ้ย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  โอ้โห
นี่
เคารพนับถือมากเลยนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไปเครื่องออกกำลังกาย
อ๋อย
ไว้ดูสิเปื้อนหมดเลยเปื้อนหมดเลย
หน้าฉันเหรอ
ถุงเท้าผมเนี่ยเปื้อนหมดเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวกูซักให้ กูมีเวลาเยอะ
ขอโทษ
เฮ้ย
ขอโทษที
ไม่พูดอะไรเขาเลยเหรอ
นี่
พูดมั่งติ
นี่
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เพื่อนสาว
เขามีอารมณ์กันมึงไม่มีอะไรกับเขามั่งเลยเหรอ มายืนยิ้มมายืนทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เขาไปเดี๋ยวน้อยใจนะ
มายืนอาศัยสวยทำให้กูขี้เหร่
นี่
เจ้ากลับไปซะเห็นไหมเนี่ยมันเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนกันไปหมด พูดจาไม่รู้ฟังพี่ก็รักเจ้าไม่ได้เจ้าก็รู้อยู่มีคนรักอยู่แล้วคือสีเมืองเจ้ากลับไปเถิดถ้าเจ้าไม่กลับไปพี่จะเกลียดเจ้าตลอด ไปซะ
นี่ก็ตบหน่อยก็ตบพี่เห็นฉันเป็นตัวอะไรอ่ะฉันก็มีหัวใจเหมือนกันนะ วันนี้ฉันมาบอกรักพี่ดีๆพี่กลับไม่รักฉันไม่เป็นไรวันนี้พี่ทำฉันเจ็บสักวันพี่ต้องเจ็บกว่าฉันเป็นร้อยเท่า
ไป
ไป
ไปเลย เอ้ยเอาของมึงไปด้วย
อย่าไปสนใจเลย ยังเด็กอยู่
ใช่
ไม่รู้